สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มานี่ มาตำแครอทพี่น้องตำแครอทน้ำกันกินตำแครอทกินแล้วก็ สิกินนั่น ตำปลาพี่น้องตำปลานี่นะตำปลาที่เฮาทอดแล้วเฮาก็ เอามาตำเนาะพี่น้องเนาะปลาทอด แล้วก็เอามาตำใส่พริกป่น กินกับสะเดาพี่น้องเนี่ยสะเดาหมูเพิ่นเอาจากมาจากเมืองไทย กินกับสะเดา อยากกินเนาะก็เลยเฮ็ดก็อยากกินก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าบ่มีหม่องซื้อ <laughs> พี่น้องมาซอยกันตำเลยจ้า วันนี้คือสิอันวุ่นวายอยู่น้ำครัวเลยนี่ส่วนสิได้กินจากโมงจากย่ามบ่ได้แห้งเฮ็ดแห้งเฮ็ดเก่ง <laughs> พี่น้องมาซอยกันเฮ็ดจ้า พี่น้องตำมะโลกโปกเปกพอได้กินเนาะน้ำพริกกินกับสะเดาจ้าพี่น้องเห็นบ่ นี่ น้ำพริกกินกับสะเดาจ้า เห็นบ่ เรียบร้อย แซ่บจะแซ่บ แล้วเราจ้าพี่น้องบ่ อันหมูเพิ่นเอาสะเดามาจากเมืองไทย ก็เลยสิได้กินเนาะ เอาสะเดามาจากเมืองไทย เนี่ย มาจากเมืองไทยเป็นห่อมาอย่างดีเลย ก็สิเอามากิน กินกับน้ำพริกซะหน่อย มีคนมาแอบดู มีคนมาแอบดูก็โผล่มาสิคะ จะมาเยี่ยมย่องมันมองทำไมมาสวัสดีท่านผู้ชม
ไม่อยากให้เสียบรรยากาศตำน้ำพริก
ออกมา มาสวัสดีท่านผู้ชม
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้วน้ำพริกเราจะต้มไปนิดหน่อย
ต้มอะไรอ่ะ
ต้มขนมจีนเอาต้มอันนี้ก็เรียกเส้นของเวียดนามไม่รู้จะลองกินดูไม่รู้เป็นยังไง
มันก็เหนียวเหนียวนุ่มๆนั่นแหละ
จะลองกินดูไม่รู้เส้นกับแบบ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกคน
ไม่ต้มเยอะเราต้มนิดหน่อยหนึ่ง เอาไว้เอาไว้เอาไว้ในหนึ่งกินก่อน พี่น้องเส้นอันเส้นข้าวปุ้นของเวียดนามพี่น้องบ่ คอยสิกินกับตำอันนี้สิกินกับตำแครอทไปกัน
ผักสุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
มันเป็นเส้นเหลือง
รู้เส้นหมี่หรือเส้นขนมจีน
เอ้ามะนาวอันนั้นไม่พอเหรอที่หั่น
โนอันนี้อันนี้ไว้ตำไอ้นี่
ในนี่ก็มีสิ่งหนึ่ง
อันนี้เอาไว้ตำ อันนี้ตำน้ำพริกเมื่อกี้ มะนาวเมื่อกี้ตำน้ำพริก ลวกเครื่องนึงพี่น้อง
ให้คนทำอาหารอร่อยอร่อยให้กิน
อัน
แซ่บ
ให้ปอก ให้ลวกผักจะกินกันน้ำพริก อัน อยากกินหลายอย่างอีกแล้ว ก็เลย ขูดปักนี่ไว้กันโอ้ยเนาะแต่แม่นคน ให้แตงหนึ่งก็ได้สองอย่าง
พันจาน
อันก็บอกว่าไอ้เอิญอย่างก็เอิญนั่น ปากไงก็ทอง
กินแต่ผักอย่างเดียวเลยไม่ต้องกินข้าว
ปากใหญ่กว่าท้อง
เอา
อย่าเพิ่งล้างเพราะว่าเดี๋ยวล้างล้างพร้อมกัน หนูจะตำอันนี้ก่อน
ไปแล้วละหนึ่งอย่าง ยกไปทีละอย่าง
แล้วไปทีละอย่าง
ยังไม่ห้าโมงเลยมืดตื้อเต๋อ
ฮะ
ยังไม่ห้าโมงเลยมืดตื้อเต๋อ
เอาก็รู้หน้านี้มันมืดเร็วเนาะโอ้ไม่ก็
อะไร
มันเฮียมันล้น มันล้นมันล้น มันเส้นขนมจีนนั่นเนี่ยเห็นไหม
เส้นขนมจีนเส้นเล็ก
เออโอเคหนูเอามาลองกินดู
ต้องจับป่ะเนี่ย
ไม่ต้องจับหรอกแค่เนี้ย
นะ
มันเอาเยอะเดียวไม่ต้องจับ เพราะว่ามันไอ้นั่นเปล่าๆเราไม่ได้ทำไอ้นั่นเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ยเนาะ
จะประมาณห้านาที
เดี๋ยวตำถั่วก่อน
แค่
โอเตตำแครอทก่อนพี่น้อง ตำแครอทก่อนเบิ้ง ข่อยเอาต้มอันให้ต้มผักแครอทเด้ ขูดแครอทมาพร้อม อันปากไงก็ต้องทุกเทื่อระยะ อันย้ำกินกับบ่ได้ว่าจะกินหมดเด้ เห็นยังก็อยากไปหมดย้ำมันหิวข้าวนะ ย้ำมันกินมันก็อยากไปเนี่ยอยากไปหมด
อืม
อันนี้มันสูงพี่น้องก็เลยปีนเอา ขั้วไข่สูง ตัวแห้งตัวเตี้ย
ครัวใหญ่
ไม่ใส่กระเทียมเยอะเนาะใส่
ใส่หัวเดียวก็พอ
กลีบ
กลีบเดียวไม่ใช่หัวเดียว
เพราะว่า
แต่หัวเดียวก็พอดีแล้วเนาะ
เพราะกระเทียมมันกลิ่นแรงเนาะ
จ้ะ
ต้องใส่เยอะ
กินสดก็ได้ถ้าอยากจะกิน
โอ้โน
กินสดร้อนซูซ่า
กระเทียมมันกลิ่นแรง ตะแกรงนั้นหนูเอาไว้ใส่ใส่นมจีนไง
เอา
เอาไว้ใส่นมจีน พอหนูลวกผักเมื่อกี้พี่น้องก็จะตามมันอันนี้ก่อน
อากาศมืดครึ้ม
ตามมัน
ตก
แครอทใส่อันนี้ ถ้าบักพริกสด ถ้าบักพริกแห้ง บักพริกแห้งซื้อมาจากร้านจีนพี่น้องบางครัวข่อยห้องพกพี่น้องอย่าบาเด้อ นี่แหละครัวคนมีคนอยู่ อัน ชีวิตความเป็นจริงจ้ะ ก็จะใส่บักพริกจักอัน สามสี่หน่วย
เช็คก่อนเด้อ
นี่
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วก็พอให้มันให้มันให้มันแน่นอนนะอย่าไปบอกโอ้ยไม่สุกไม่นั่น ไม่ใช่มีคำที่หลัง ให้มันแน่นอน พอยัง
ยัง
เห็นไหม แล้วต้มไก่ล่ะ
ก็ต้มไก่ก็ใส่ไมโครเวฟมะนาวบีบอีกหน่อยน้ำปลาราดอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่ามันมีพริกอยู่ข้างในแล้วเนาะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเราหมด
เวลาหิวก็จะเป็นอย่างนี้ทำอะไรใหญ่กับปลาตัวเวลากินก็ไม่หมดแล้วก็นานพี่น้องเอ้ยก็จะเงือดกับยาก่อย
นานๆมาอย่าบ่นสิ
ไปพี่น้องมาตำบักหุ่งน้ำกันจะข้าวเด้อข่อยตำน้ำปืนน่ะก็ไม่ได้ตำทั้งเทิง
เอา ไม่แบ่งไว้ให้โทนี่เหรอผัก
แกจะกินกับอะไรล่ะ
ไม่รู้แกอาจจะกิน
แกไม่มีอะไรกินกับหรอก ตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงโปลกโปกเปกเอา ไปตำบักหุ่ง เห็นแต่โคกคอยก็คอยเนี่ยแหละ คอยตำ <laughs> พี่น้องเห็นข่อยน้ำ ตำอันนี้ไม่ต้องใส่มะกอกหรอกเนาะ ตำแครอทใส่มะกอกปะ
บอก
ไม่ต้องใส่แล้วเนาะ
บอก
หรือแต่มันจะไม่อร่อยนะพี่ มันจะไม่หอมนะ
ก็ up to you แล้วพอกินได้ทุกอย่างนั่นแหละ กรอบไม่กรอบกินหมด
ค่อยเอาประกอบแห้งใส่ก่อนพี่น้อง มั่งงี้ บักกอกแห้งจ้า
ไม่มีอะไรอุ่นแล้วใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีอะไรจะอุ่นแล้วใช่ไหม
ไม่มี อุ้ยเปิดไม่ได้อึ๊บ พี่น้องอันนี้บักกอกแห้งค่อยในนี่ กินสามปีกับบ่หมดได้นี่ ตากแห้งมาจากบ้านตากแห้งจากเมืองไทยพี่น้องนี่ตากมาจากเมืองไทยพี่น้องเห็นบ่
ไม่ได้
บักกอกแห้งจ้า อืม
ต้มนานเดี๋ยวเละ มันเป็นเส้นแบบไม่แต่เนี่ยนะ เส้นร่วนๆนะนะ
หืม
เส้นมันร่วน
เส้นไหนเส้นล้วน
ๆเส้นคล้ายๆกับเส้นหมี่ ร่วน
เส้นนี้อร่อยหนูเคยกินเลยนะ หนูเคยกินเส้นนี้อร่อยเอ้ย มากินน้ำกันเลยจ้ากิน ทุกอย่างเลยจ้าสิบากินอย่างเลยกินทุกอย่างมานี่ ก็จะตำบักแครอทใส่อัน น้ำปลาร้าจักหน่อย
อยากกินส้มตำไทยไงแต่แต่มันไม่มีถั่ว
ก็นี่ไง
ถั่วมันไม่นี่มัน
ไม่ใช่ถั่วนั้นถั่วถั่วตัดน่ะ
ถั่วตัดเหรอ
เออ
แครอทมันหวานแล้วคุณนาย
เขาพี่ไม้พี่ไม้ไม่รู้เหรอตำตำตำไทยเขาก็ต้องใส่น้ำตาลปี๊บอยู่ดีนะเอ้ย
แครอทอย่างหวานเลย รู้ว่าตำแต่แครอทมันหวานไงมันตำส้มตำ เขาตำไทยก็ถ้าเขาใส่แครอทเขาก็ใส่แค่นิดเดียว
เอาแล้วอยู่จะตำถั่ว
ไม่ใส่มะละกอ
รู้อยู่ว่าไปแกะถั่วไหน
ถั่วในถุงนู่นไง ถั่วที่ลองชิมอ่ะ
อ๋อถั่วลิงอะนะเอาที่เรียกถั่วอะไรนะ
ถั่วกระรอกอ่ะ
อ๋อถั่วกระรอกนะ เขาจะไปตำไทยใส่ใส่ แครอทเหรอ
ถั่วถั่วที่แบบของยายแดงอ่ะอร่อย
อ๋อแบบพี่แดงให้มาเนี่ยนะ
เออ มันกรอบ
อันนี้หนูซื้อหนูซื้อไปให้ลิงโอ้หนูซื้อไปให้ไอ้กระรอก
หวาน อันนี้มันยังไม่สุก
อะไร
ไอ้ถั่วเนี่ย
หนูซื้อไปให้กระรอก
มันเป็นถั่วดิบไง
เออ ซื้อไปให้กระรอกจ้าไม่ได้ซื้อให้ คุณเธอ ไม่ได้ซื้อไว้นี่เพราะพ่อใหญ่แกว่าจะไปหากระรอกไง ซื้อไปให้กระรอกตอนนั้นน่ะใส่บะเขือก็กับพี่น้อง มะเขือเคือ โอ้ยหลายโพดประสิสม ปิดติดแต่มาเนาะบัดทีนี้
เก็บไว้ในอย่าไปใส่เยอะสิ
ฮะ
อย่าใส่เยอะสิส้มเดี๋ยวมันจะส้มซะ
เดี๋ยวก่อน
ชิมดูก่อนน้องเอ๋ย
สมมาน้องเป็นน้องเอ๋ย สมกับว่าอัน อุ้ยลูก อ๋อ
มันคล้ายๆกับเส้นหมี่เนาะ
กระเด็นหน้ากระเด็นมา อืม มันก็คล้ายๆกันนะพี่
ถ้าเป็นอ๋อ อืม ไม่ได้เคาะนะมันบังเอิญถูกเฉย
อะไร
ไอ้นี่ ไม่ได้เคาะถ้วยเคาะชาม
เอออย่าเคาะถ้วยเคาะชาม
ไม่ได้เคาะ
บ้านเฮาก็เอิ้นบ่ดีนะพี่น้องเนาะกันเคาะถ้วยเคาะจานเนาะ คล่ำคำแคะ
มันเป็นเหตุบังเอิญ
คล่ำคำแคะแห่งอยู่บ้านแห่งอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนำ ให้ยังกระย่านพิษ
ข้าวไม่ต้องเอาหรอก
ก็เอาเอาข้าวเอามาแล้วไม่กินใช่ป่ะ
ไม่กินกินขนมจีนนี่ก็พอแล้วข้าวเก็บไว้
โห กล้า เก็บไปตู้ใหญ่นู้นตู้ตู้นู้น
ขนมจีนก็ต้องเยอะแยะแล้ว
<laughs> ขำ น้องก็ใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยก่อนจ้า น้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะว่าแครอทมันหวานอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แครอทมันหวานอยู่แล้ว ตามด้วยผงวิเศษ ผงวิเศษจ้า นี่ ผงวิเศษ <laughs> พี่น้องอย่า พี่น้องมาต้องตกใจได้จ้า น้ำบักขาม น้ำบักขามสองจ้อน แล้วก็น้ำที่ขาดบ่ได้ ถึงสิเป็นบักฮวงบักทั่วบักแครอทกับเส้นน้ำปลาร้า เค็มมาเนาะแบบนี้ เค็มปลาร้าว่าเป็นหยัง วันนี้เค็มน้ำปลา เค็มน้ำปลาร้ากินได้ น้องก็ตรวจเอากันเอา เขาเขาไม่ได้ปูสาดมานี่นะพี่น้องเขาไม่ได้ปูสาดธรรมดาก็จะปูสาด เลิกงานมามันเมื่อยพี่น้องเอ้ย พักกันเฮ็ดโอเรื่องของเรื่องนี่ สงสัยเอ่ยเป็นง่วงนอนเพิ่นน่ะอยากกินสมเนาะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับนะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ โอ้ ตื่นเต้นจะได้ทำโอใช่ไหม
คิด คิดถึงเครื่องมือ <laughs> ก็เลยนอนไม่หลับ
อืม อร่อยที่สุด
เนี่ยปัตตภีเลยใช่ไหม
ในปัตตภี อุ้ยพี่ใหม่มันเยอะนะเนี่ย
ก็แกบอกว่าไม่พอไง
อะไรบอกไม่พอ
แกบอกมันน้อยไม่ใช่เหรอ
หนูใส่พริกไม่
แค่นี้จะพอเหรอว่างั้นน่ะ
หนูไม่ได้ใส่พริกเยอะเลยนะเอ้ย
พอแล้วแค่นั้นแหละพริกเยอะก็กินไม่หมดอีก เผ็ด
แซ่บไม่แซ่บก็ลองดู
เอาพอดีพอดีนั่นแหละดีแล้ว
น้องเห็นบ่ไปตำเห็นบ่ ฝีมือ
โอ้ยฉันปิดแก๊สยังวะ
โอ้ยเดี๋ยว
ปิดไฟยัง
ไป
ปิด
ประเทศไทย
โอ้ปิดแล้ว สาวน้อยพี่น้องสาวน้อย
สาวน้อยร้อยล้าน
สาวน้อยร้อยล้าน จะกินตอนนี้เลยวะเนี่ย
เอาจะรอใครคะ
อ๋อ ไม่รู้ นึกว่าจะรอ อะไรอีก
อืม
แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ เติมจักหน่อย
แซ่บที่เสียงเลยเนาะ
แล้วก็เติมจักหน่อยนี่ น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าพี่น้อง
เอาเปล่าแป้งกับไก่เนี่ย
จะกินแป้งมาทำไมคุณคะคุณนาย
ไม่รู้อ่ะฉันก็เลยเก็บไว้ฉันไม่
เอาแต่ไก่
ไก่ไก่สามชิ้นเองแล้วทำไปเดี๋ยวไม่เหลือ
กินให้สมอยู่อยากสิคะ เห็นอะไรก็จะกินหมดอ่ะ
กินได้ดีแล้ว
เพราะเหลือพี่น้องเอ้ยอาจารย์ออกมาเอ้ย
ถ้ากินไม่ได้เราจะลำบาก ไม่มีแรงทำงาน
พี่กินได้น้องดีใจด้วยพี่กินหมดน้องสลดใจ
กลับบ้านดีกว่าเรา
เอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อะไรอ่ะ
อาจารย์มา
นี่ไงจาน
เอาพี่น้องโทษเด้อมันสั่นจังหน่อยจ้ะ โอ้ยขยะอยู่
เลยแต่ขยะพัก
เอาเอาพริกใหญ่ไปกินด้วยเอ้ย
อ๋อบอกไอ้สีเขียวนะมันเหม็นเขียวนะ
ไหน
เนี่ย
หนูกินได้ แซ่บจะแซ่บ พี่น้อง
เรากินสีแดงกับสีเหลืองมันหอม
นี่พี่น้องเห็นปะ กินน้ำกันนะจ้าตำแครอท
อันนี้มันเผ็ดนะเนี่ยเนี่ย
อะไรเอ้ย
เนี่ยอันเนี้ยมันเผ็ดเนี่ยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
พริกน้อยนะ
เออ
เผ็ดด้วยเหรอ
เผ็ด
โอ้ยพี่น้องตาแซ่บ โทษที่พี่น้องไอ้เถียงกันจังหน่อย พี่สองคนก็เถียงกันก่อนเพราะว่า อยู่หลายคนก็บ่ได้เถียงกันประต้องเงียบไปเงียบมัน เถียงกันตอนอยู่สองคน อืม
เดี๋ยวเพิ่มมาอีกคนก็เถียงกันอีก
เรื่องมันปะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า อืม แซ่บจะแซ่บตำแครอท เอาครกเอาสาก เอาพี่ไม่ไม่พี่ไม่เอาให้ตำใส่ใช่ไหมไม่ตำซั่วใช่ไหม
อะไร ไม่ซัวไม่ซัว
ไม่
อย่าซัวเลยซัวแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
แน่ แน่ใจนะ
แน่ใจ
โห แน่ใจนะไม่ซั่ว
ถ้าซัวแล้วเราจะกินไม่หมดแล้วมันเสียดาย
อะไรจะได้หมด
เพราะมันเยอะจัด ไม่ใช่ที่ไม่หมดเพราะไม่ใช่อะไรมันเยอะ
อืม หนูไม่มั่นใจว่าพี่ พูดความจริง
มั่นใจหน่อยเถอะ
พี่น้อง คอยสิซัว เฮ้ยคอยระวังแล้วบ่มักเราบ่ซัวบ่อย่ายันกินมาหมดพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อเราสิกินหมดบ่ ให้เจ้าถ้าเบิ่ง คอยจะเอามาซัวก็ขอบคุณจักน้อยขนม จักเป็นหยังคอยก็ได้เนาะ เอาซัวก่อนเอ้ยเราจะไม่ต้องไปแยกเวลากินเวลาเรากินแยกเหมือนไม่ให้เข้ากันนะ
นี่ไงซัว
ฮะ เนี่ยพี่น้องนี่ฝ่าเด้อ
เอามะนาวใส่ไอ้นี่อีกเออ ต้มไก่
ใส่ไปเลย
ใส่เปรี้ยว
เปรี้ยวหลายสู อะไรก็จะ เกินมนุษย์ พี่น้องเอ้ยไปสวดได้นี่ นี่ ว่าตำจ้ะเพราะว่ายานมันเส้นอันนี้มันน้อย เส้นมันเล็กพี่กลัวมันขาดนะพี่เนาะ
อะไร
เส้นขนมเส้นเนี่ยเนาะ
เออเส้นมันมันคล้ายๆก็เส้นหมี่ไง
โนเส้น
มัน คล้าย
เส้นขนมจีนนะแต่มันเส้นเล็ก น้องมาสวดน้ำกันจ้ะ
ๆเออมีมีดมีดอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงมีดวางไหมข้างล่าง
ไหนอะ
ข้างๆพี่นั่น มีดเล่มน้อยนะ ที่หนูปาดมะนาวเมื่อกี้นะ
ลงไป สงสัยลงไปกับนั่นน่ะ
เอาเหรอ
หมดแล้ว
พี่น้องอย่าบากันเด้อข่อย เป็นบาเป็นบอเอาออกแล้วเอาเข้า ข่อยเอามาซัวก่อน ถ้าซัวนอกคกมันบ่แซ่บต้องซัวในคกนี่แหละ นี่แหละชีวิตคนนั้น <laughs> ต่างบ้านต่างเมือง <laughs> ซัวต้องซัวในครก ถ้าทางเหมือนของจริงนะพี่เนาะ
อะไรของจริง
ส้มตำไง
ก็ของจริงไง ของปลอมก็เป็นพลาสติกอะสิ
ไม่ไม่เหมือนแม่ค้าก็ตำนะ
อ๋อ
เหมือนของจริงแม่ค้าก็ตำนะพี่น้องมึงรอบนึง โทษด้วยพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่แล้วแหละ
นี่ หลายกว่าเก่าสองเท่าเลยแบบนี้ ไปสวดจากหน่อยนึง เหมือนของจริงนะพี่
กินให้หายอยากเลย เดี๋ยวค่อยล้างกินทีเดียวลอง
เดี๋ยวค่อยล้าง
เดี๋ยว ล้าง เดี๋ยวโทนี่มาแกะกะแกปะเนี่ย
กินทีเดียว ไม่เกะกะแกไม่ทำอะไรหรอกพ่อใหญ่พี่น้องเราเบิ่งผักไปให้เรามาหั่นผักกินกับอันน้ำพริก แล้วมาฝานอันแครอทตำจ้าสิกินในหนังได้มานี่ ก็ก็งงคือกันอันนี้นี่นี่ ก็ก็งง <coughs> ก็ข้าจะอาบน้ำ คุณเอ๋ยแล้วจัดการเรียบร้อย อันนี้น้ำมันนะเอ้ย
ไหน
นี่
น้ำมันอะไร
อ้าวแล้วน้ำมันอยู่ไหนล่ะ
น้ำมันอะไร
น้ำมันที่ไว้ทอดนะนะหมด
โอ้นี่
หมดแล้วใช่ไหม
ติดติดก้นกระปุกเอง
โอเคโอเค
ฉันก็เลยไม่ไหวแล้ว
โอเค เพราะว่าหนูไอ้นั่น
แค่ทาทากระปุก
แล้วหนูแบ่งไว้
ฉันก็ว่าเอ๊ะเก็บไว้ทำไมวะทาทากระปุก
เพราะว่ามันเหลือจากกระทะใหญ่เหลือจากกระทะหนูก็เลยเทใส่ไอ้กระป๋องนั้นไว้ พี่น้องไปไปกินน้ำกันนะคะไปกินน้ำกันจ้า